สรุปได้แต่เห็ดเข้าแล้วมาตัดขากันนะคะพี่น้อง ลงมาข้างล่างแล้วเด้อพี่น้อง สิมาตัดขาเห็ดให้เบิ่ง อ้าว เบิ่งนำกันเลย ว่าได้เห็ดดอกใหญ่ส่ำใด มาเบิ่งกันเนาะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว เฮ็ดไปนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาม่วนๆ ผู้ใดกำลังท้อแท้อยู่ อ้อมก็ให้กำลังใจเด้อในการทำคลิป โตข้อยกะท้อคือกัน แต่ข้อยบ่เคยถอย ทำไปเรื่อยๆ ทำเอาม่วนๆ ทำเอาเงินนี่ล่ะ เดินต่อไปในสายของเฮา ผู้ใดสิเว้าหยังกะซ่าง ป้าข้างบ้านกะเว้าหยังกะซ่าง มื้อใดอ้ายมาร์คเห็นใจเฮา มื้อนั้นล่ะอ้ายมาร์คกะสิให้เฮาผ่าน อย่าสุไปท้อไปคิดหลาย เฮ็ดเอาม่วนๆ เห็ดกะดอกใหญ่ๆ ฝรั่งกะหาเห็ดเป็นเด้อพี่น้อง มาหลังฝรั่งนั่นน่ะ อันนี้ปวกกินอยู่ อบ หนอน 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 บ่แม่นปวก เว้าผิด แต่ว่าก็เอาได้อยู่พี่น้อง เอาไปผัดเนาะ คือสิแซ่บ ดอกนี่ต้องพิจารณาเยอะเลย เนี่ย คันเอาเนาะ เอาอันหั้นออก เอาฟองน้ำเพิ่นออกเนาะ เอาฟองน้ำออก ค่อย เอาสไตล์ฝรั่งเลย เอาฟองน้ำออก ดอกใหญ่นี่ ได้ถ้วยหนึ่งพุ้นเด้นี่ คันแกง หนอนออก คันหนอนหลายก็บ่เอา เฮาต้องเลือกเอาเด้ เฮาหน้าตาสวย เฮาต้องเลือก <laughs> นั่นว่าพี่น้อง ไม่มีอะไรที่ไม่มีอุปสรรคแล้วมันจะผ่าน แม่นบ่พี่น้อง มันต้องมีอุปสรรคติดแดงติดเหลืองซะก่อน มันจึงสิทำให้เฮา อ๋อ นี่บ่ เฮาผิดกฎชุมชน มาตรฐานชุมชนของในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดท้อถอยอยู่กะ นั่งสักพัก กินน้ำเย็น กินน้ำโค้กเย็นๆ นั่งสักพัก แล้วกลับมาคิดคอนเทนต์ใหม่ เฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่อย่าถิ่มงานประจำเด็ดขาด เฮ็ดไปเรื่อยๆ ของเฮาเนี่ย ค่อยเฮ็ดเฟซบุ๊กวิมลพร พันคัน กับเพจอ้อมอินออสเตรียสาวไทยพวนอุดรแฟนเพจ ไปติดตามนำเด้อค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยๆ คิดว่าเจ้าของต้องเป็นคือเขาเจ้าหั้นนะ ต้องได้เงินเดือนคือเขาเจ้า ก็เลยเฮ็ดทั้งเพจทั้งเฟซบุ๊กส่วนตัว ก็บ่รู้ละอันใดสิผ่าน เฟซบุ๊กส่วนตัวมีโอกาสผ่านอยู่ แต่ก็ติดแดงติดเหลืองหลายแฮง แต่ก็ลบเบิดแล้วล่ะ พิจารณาตัวเองใหม่พี่น้อง ดอกตุ้มๆ มันสิเอาไปผัดเนาะ มื้อนี้สิบ่เอาไปแกง มื้อหั้นเอาไปแกงใส่กระเทียมพี่น้อง บ่แซ่บเลย อีหลี บ่แซ่บจักหน่อย มันจืด ตะไคร้ ผักอีตู่ ผักใบแมงลักนะ ภาษากลางเนาะ ผักอีตู่ บักพริก ใบโหระพาก็ได้ แทนใบ หรือใบบักกูด นั่นก็แซ่บคือกันพี่น้อง แซ่บอีหลี ใส่มันหอมหอม ถ้าใส่ใบแมงลักของออสเตรียบ่ค่อยหอมท่อใบแมงลักบ้านเฮาพี่น้อง ผักคุณตู่บ้านเฮาเนาะ ค่อยแซ่บ ใส่น้ำปลาร้าลงไป น้ำปลาร้าหั่นใส่ไป ผงชูรส เกลือ เท่านั้นแล้ว แซ่บ มันบ่มีเครื่องครบ มันก็เลยบ่แซ่บเท่าบ้านเฮา บ้านเฮาเขาเจ้าอันแกงใส่อันน้ำใบย่านางคั้นพุ้นเด้ ใส่ผักขะลงไป ใส่ไข่มดแดงลงไป ไปพุ้นแหล้วเนาะ พี่น้องเนาะ อยู่เมืองนอกมันก็บ่คืออยู่เมืองไทย เครื่องบ่ครบพี่น้อง พี่น้องถามว่าติดเหลืองติดแดงนี่แก้ลบจั่งใด เดี๋ยวข้อยสิไปเอ็ดคลิปให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มาเบิ่งคลิปเก็บเห็ดซะก่อน มื้ออื่นสิไปธุระ ก็เลยสิบ่ได้ตัดคลิปลง ก็เลยหาคลิปมาลง สิไปธุระคืออันไปโบสถ์ หลานชายเพิ่นต้องได้เข้าโบสถ์ เทาเฟนเนาะ เว้าสู่ฟัง เทาเฟนคือจั่งคล้ายๆ ผูกแขนบ้านเฮา เอาน้ำมนต์เท เอาน้ำมนต์ว่า โอ้ อยู่ดีมีแฮงเด้อ ประมาณนี้นะ ที่ว่าข้อยเข้าใจนะ เทาเฟน 3 เดือน ลูกชายของอันน้องชายแฟน ครอบครัวเขาเจ้าบ่มักออกกล้อง แต่ก็บ่เป็นหยัง สิทธิ์ของไผของมัน บ่ว่าเพิ่นเนาะ ก็บ่อยากออกกล้องก็แล้วแต่แล้ว บ่สนใจจ้ะ อุ้ย หนอนเพียบเลยพี่น้อง ขนาดออก คันฝนตกแล้วหนอนสิอันตาย หนอนหลาย ลางเทื่ออันก็ได้เอาอันเวลาแกงก็เอาได้ตะแกรงหั้นเท้าออก จั่งค่อยเอามากิน อ้อมก็บ่นิยมกินหนอนปานใด <laughs> บางคนก็สิว่า โอ้ย เพิ่มวิตามิน ข้อยบ่กินเด้อ ข้อยเอาตะแกรงไล่ออก เพราะว่าข้อยบ่ได้ย้านหนอนดอก ตัวที่มันตาย แต่ว่าข้อยบ่มักกินเนาะ เอาที่ความสบาย เป็นตะแกรง พี่น้อง ข้อยจะพาไปอีกป่าหนึ่ง รอติดตามชมนะคะ ไปก่อนค่ะ